พาชมรถเปิดตัวใหม่ในบูธ MG
ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่
รุ่นแรก เอ็ม จี โฟร์ X-Power ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบ มีรถพร้อมส่งมอบทันที
เอ็ม จี โฟร์ รุ่น Standard รุ่น D ราคา เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น X ราคา แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ในรุ่น Long Range เอ็ม จี โฟร์ รุ่น V ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
เอ็ม จี ไฟว์ รุ่น Pro ราคารุ่น D อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น X ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบ
MG Cyberster เปิดราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เปิดรับจองแล้วทั้ง สาม สีพร้อมส่งมอบในเดือนกรกฎาคม
Maxus เซเว่น เปิดรับจอง pre-order ภายในงาน พร้อมรับส่วนลดมูลค่า สองหมื่น บาท พบกับทีมงาน MG Able ได้ที่บูธ MG ในงานมอเตอร์โชว์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ เจ็ด เมษายน